อุ้มลักขณาอวดความแซ่บสะท้อนสายตาแต่งานนี้น้องดิสนีย์แย่งซีนเต็มๆ ขึ้นชื่อเรื่องเซ็กซี่สตาร์อันดับต้นๆของวงการบันเทิงไทย ที่ไม่เคยแผ่วเลยจริงๆสำหรับอุ้มลักขณาอามิสูรเพราะไม่ว่าจะทำอะไร หรือไปเที่ยวที่ไหนก็มักจะเห็นภาพในมุมเซ็กซี่เซ็กซี่มาเสิร์ฟให้ได้เห็นกันอยู่เสมอ ล่าสุด อุ้มลักขณาก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เมื่อเจ้าตัวเผยภาพไปซื้อกาแฟที่คาเฟ่ซึ่งเป็นเพียงเสื้อตัวจิ๋วสีส้มสะท้อนตา โดยมีเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาวบางๆ ใส่ปิดทับ ให้ดูน่ารักแบบกรุบๆคู่กับกางเกงยีนขาสั้น แต่งานนี้ทำเอาแฟนๆต้องร้องว้าวกันเป็นแถว คงหนีไม่พ้นลูกสาวคนสวย น้องดิสนีย์ที่สวมใส่เป็นเสื้อเกาะอก กระโปรงสีเหลืองสดใส แอบเซ็กซี่ด้วยการโชว์พุงน้อยๆยืนโพสท่าได้มืออาชีพสุดๆ ซึ่งนอกจากยอดไลค์จะพุ่งกระจายแล้ว หลายคนยังบอกเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าทั้งคุณแม่และคุณลูกแซ่บไม่แพ้กันเลย ที่สำคัญ น้องดิสนีย์ยังฉายแววแฟชั่นนิสต้าตัวจิ๋วสมกับที่เป็นลูกสาวของแม่อุ้มจริงๆเลยจ้า ขอขอบคุณภาพลักขณาอุ้มน้องดิสนีย์ภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ